สวัสดีครับ ก็ผมเดียวจากฟิล์ม Camera Addict นะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวเจ้า Canon นะครับ Autoboy นะครับ Autoboy Tele หก Date นะครับผมนะฮะก็เป็นกล้องตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วตัวเนี้ย ในตระกูล Autoboy เนี่ย ของ Canon Compact เขาเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องคุณภาพนะครับคุณภาพการันตีอารมณ์เหมือนพวก Pentax เอส พี โอ พวกแบบว่า อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร Compact ที่ขึ้นชื่อของแต่ละค่ายอยู่แล้วนะครับผม นะฮะข้อดีของตัวนี้ที่มันสำคัญเลยคือมันสามารถถ่ายเป็นแบบ half frame ได้เว้ยหรือจะถ่าย full frame ก็ได้ ซึ่งตอนแรกผมเห็นเฮ้ยมีกล้องนี้ด้วยเหรอนะครับก็ตรงที่มันปรับเนี่ยจะเป็นด้านหลังนี่ไหมครับมันจะมีเขียนมันจะมีตรงนี้อยู่นะครับเขียนว่าคูณสองนะครับผม ถ้าเกิด เราเลื่อนมาด้านขวาเนี่ยเลื่อนอย่างนี้มาด้านขวา ตรงนี้มันจะ crop ภาพออกมานะครับแล้วมันจะกลายทำเป็นให้ให้ภาพที่เราถ่ายออกมาจากฟิล์มเนี่ยกลายเป็นภาพกล้องแบบ half frame แต่ถ้าเกิดเราแล้วช่องมองก็จะ crop ตามเราด้วยนะนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการถ่ายไปปกติแล้วก็ดันไปทางซ้าย นะครับกล้องมันเปิดออกมาอย่างนี้มันก็จะถ่ายไปปกตินะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเลนส์มันมาด้วยระยะนะครับ สามสิบห้ามิลนะครับ เอฟ สามจุดห้า นะครับหรือว่าสลับสลับเลนส์ได้ตรงวิธีการสลับเลนส์ก็จะอยู่ด้านหลังนี้นะครับเนี่ยก็ จะมี off ถ่ายเรื่องมันล็อกแรกนะครับปุ๊บจะใช้เลนส์สามสิบห้ามิลเรื่องอีกอันนึงจะใช้เลนส์หกสิบมิลนะครับ เอฟ ห้าจุดหก นะครับผมก็ผมจะอธิบายฟังระหว่าง half frame มันต่างกันยังไงนะครับก็นี่นะครับ นะผมว่าร้านที่ผมล้างประจำก็จะเป็นร้านโฮมุฟิล์มแลบนะครับผมก็อันนี้คือฟิล์มแบบผมจะให้ดูว่าฟิล์มระหว่างแตกต่างไงระหว่าง half frame กับกับ full frame นะครับผม ให้ดูนะครับ สังเกตไหมสังเกตไหมครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้เขาเรียกแบบฟิล์มแบบ full frame มันจะถ่ายออกมา ใหญ่ๆเต็มภาพเลยสมมุติฟิล์มม้วนนี้ถ่ายได้สามสิบหกรูป มันก็จะถ่ายได้สามสิบหกรูปเลยนะครับแต่กับอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแบบ half frame นะฮะ สังเกตไหมครับว่ามันต่างว่ามันต่างกัน ผมจะกางให้ดูนะครับอ่ะนะฮะอันนี้คือ full frame อันนี้คือ half frame เอาจริงครับลองคีบมาให้ดูชัดๆกัน อันนี้คือ half frame เห็นไหมครับเห็นไหมฮะว่าขนาดเนี่ยมันจะไม่มันจะต่างกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับล็อกล็อกที่มันที่มันผ่าตรงนี้ไหมครับเนี่ยนะฮะ โอ้ยยังไงดีมันมองไม่ค่อยชัดนะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะมันจะต่างกันนะเห็นไหมเห็นตรงเนี้ยมันจะมันจะมันจะถี่กว่าแต่เนี้ยมันจะใหญ่กว่าเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับกล้องขนาด full frame ก็เหมือนกล้องพวก Sony เอ เจ็ด หรือว่า Nikon ตัวแพงๆที่แบบว่าขนาด full frame เห็นไหมครับมันจะเต็มแผ่นฟิล์มนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เออมันจะกินความยาวประมาณล็อกหนึ่งเลยอย่างเงี้ยเลยนะครับกี่กี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณแปดช่องเห็นไหมครับแปดช่องของของหนามเตยนะครับจะได้หนึ่งรูปนะครับนี่คือแบบกล้องแบบปกติทั่วไปคือ full frame ของกล้องฟิล์มนะครับแต่กล้อง half frame เนี่ยนะครับ มันจะถ่ายได้ทั้งหมดก็คือ มันจะถ่ายทั้งหมดนะรูปหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ นะครับเห็นไหมหนึ่งสองสามประมาณสี่ล็อกสามถึงสี่ล็อกเห็นไหมครับเนี่ย กับตะเกียบมันเป็นมันเป็นแปดช่องใช่ไหมมันก็คือการแบ่งกลางแบ่งครึ่งตรงกลางนี้ออกมานะครับทำให้ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยได้ภาพที่มากขึ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะคูณสองไปเช่น <coughs> ฟิล์มตัวนี้นะครับเป็นฟิล์มขนาดยี่สิบสี่รูปเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเราถ่ายบน full frame ก็จะถ่ายได้ยี่สิบสี่รูปปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเรามาถ่ายบนกล้อง half frame นะครับมันก็ถ่ายได้คูณสองไปก็คือสี่สิบแปดรูปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กล้อง half frame เขาทำมาในช่วงที่ยุคที่สมัยก่อนคือ film film แพงนะครับแล้วก็คนต้องการประหยัดมากขึ้นก็เลยทำกล้องออกมาที่มันเป็นแบบว่าสามารถถ่ายแบบ half frame ได้นะครับ ก็ดีก็คือ นะครับมันก็ทำให้เราถ่ายรูปได้มากขึ้นแต่โอเคคุณภาพมันก็จะสู้ full frame ไม่ได้ในในในกล้องที่มัน ขนาดเท่ากันนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ย กล้องตัวนี้นะครับมันถ่ายออกมาเนี่ยมันถ่ายได้ทั้งเรื่องทั้ง full frame และ half frame มันเป็นกล้องที่ full frame จะถูกแบ่งมาเลนส์มันเป็นเลนส์มันทำมาสำหรับ full frame นึกออกไหมแต่มันทำเป็นการ crop ออกมาเพราะงั้นเนี่ยภาพจะดีกว่ากล้องที่เป็นเลนส์เฉพาะ half frame โดยตรงนะครับเพราะเฟรมที่ half half เลนส์โดยตรงเนี่ยมันทำมาสำหรับ เขาเรียกว่าช่องมิติที่มันเล็กนะครับแต่ตัวเนี้ยมิติมันจะใหญ่นะครับแล้วแล้วที่สำคัญก็คือว่ามันทำให้ภาพเนี่ย ดีกว่านะครับก็คือผมจะลองทดลองให้ดูแล้วกันนะผมจะผมจะลองวิธีการใช้งานง่ายๆตัวนี้นะครับก็หน้าตามันสีดำหล่อด้วยนะครับ tele หกตัวนี้นะครับ tele คำว่า tele คือสามารถสลับเลนส์ได้สองระยะระยะสามสิบห้ากับระยะหกสิบนะครับวิธีการใช้งานก็เปิดฝามาก่อนนะครับใช้ใช้เปิดเหรียญออกมานะครับอย่างเงี้ยครับหมุนออกมานะครับ นะครับ เอามาอย่างนี้นะครับ นะนี่เอามาอย่างนี้ฝาเอามาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะ นะครับก็หมุนออกมาอย่างนี้นะครับหมุนออกมานะครับปึ๊บปึ๊บมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เปิดฝามา อย่างนี้นะครับผมนะฮะแล้วเราก็ใส่ถ่านลงไปนะครับถ่านเนี่ยนะฮะก็เป็นถ่าน สอง ซี อาร์ ห้า นะครับหนึ่งก้อนใส่ลงไปนะครับ ถ่านที่ใช้นะใส่ลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาเข้าไปนะครับ นะครับนี่ นะครับ ใส่ไปอย่างนี้นะครับปึ๊บนะมันจะพอผมกล้องมาอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยผมอาจจะไม่ถนัดนี่เข้าไปอย่างนี้นะแล้วก็หมุนปิดนะครับ ใช้ เหรียญหมุนเข้าไปนะครับตรงนี้ไม่ไม่ต้องหมุนจนแบบมันแน่นมากนะครับหมุนแค่ตึงมือพอนะครับผม นะฮะมันก็อยู่แล้วนะครับเนี่ยแค่แค่แบบแค่นี้พอ เนี่ยแค่นี้พอแล้วอยู่แล้วนะครับคราวนี้ด้านหลังเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับเวลาบันทึกวันที่นะครับบันทึกวันที่แล้วก็ตั้งตรงนี้เอาตรงนี้นะครับตั้งเอานะครับแล้วก็บันทึกวันที่มันถึงปีปัจจุบันนะครับอันนี้คือผม คือผมอะเซตไว้แบบ เซตไว้แบบปกติใช่ไหมไม่ได้เป็น half ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเราเลือกเป็น half frame เราเลือกไปด้านขวานะครับใช่ไหมตรงคำนี้ crop มาไหมครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับผมมันจะมันจะขึ้นเป็นเวลาใส่ฟิล์มอะครับ เวลาใส่ฟิล์มมันจะขึ้นเป็นคูณสอง นะครับผมจะทดสอบไปดูแล้วกันนะครับ อย่างอันเนี้ยเราไม่ได้ถ่าย half frame ใช่ป่ะ เราถ่ายธรรมดาเนี่ย เวลาใส่ฟิล์มไปมันจะขึ้นนับฟิล์มไปปกติถูกไหมครับ ผมจะลองทดสอบให้ดูแล้วกันว่าเป็นว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมใส่เข้าไป อันนี้ผมจะปรับเป็นธรรมดาไว้ก่อนนะครับ ธรรมดาผมปิดกล้องแล้วก่อนนะครับ คราวนี้ผมจะเอาฟิล์มใส่ให้ดูนะครับผม นะครับ ใส่ดู อันนี้ใส่แบบปกตินะ แบบปกติก่อนนะครับ ใส่เข้าไป ครับลากฟิล์มมาฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีหนามเตยของกล้องอยู่ข้างบนนี้เห็นไหมหนามเตยของกล้องกดให้หนามเตยมันลงกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาหลัง นะครับ ถ้าถูกต้องมันจะขึ้นเลขหนึ่งอย่างนี้นะครับ อันนี้คือถ่ายปกตินะแบบ full frame ปกตินะครับ แล้วเวลาจะถ่ายใช่ไหมครับ เราก็เลือกนี้ได้เลย เลือกนี้มาเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบปกติก็คือเป็นแบบ เลนส์ระยะ วายปกติที่สามสิบห้ามิลนะครับ ก็คือเป็นตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็กดถ่าย แตะขึ้นถึงโฟกัสนะครับ แล้วกดถ่าย เห็นไหมครับ หน้าเลนส์จะเปิดเห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการเป็น tele ก็ดันไปด้านขวา ช่องมองก็จะซูมเข้าซูมออกตามให้ด้วยนะครับนะฮะ แล้วก็ถ่ายนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเปิดหน้าเลนส์คล้ายๆเหมือนพวก ยาชิก้า ที ห้า ที่มีตัวปิดหน้าเลนส์เงี้ยพอถ่ายก็จะเปิดขึ้นมาถ่าย เปิดขึ้นมาถ่าย เป็นการตัวที่ป้องกันหน้าเลนส์ ซึ่งมันออกแบบมาให้สำหรับแบบ ซึ่งผมผมชอบนะผมรู้สึกว่ามันป้องกันเลนส์เราดีนะครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับ แฟลชเฟิร์ติดปกตินะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอ่อ มันจะมีตรง เนี่ยครับเขาเรียกว่า on เนี่ยนะครับ ก็คือ on เนี่ย สมมติว่าเราต้องการถ่ายย้อนแสงให้เรากด on นะครับ กล้องเวลาถ่ายอะนะครับ กด on เรากดถ่าย นะครับ มันจะทำให้แฟลชออกตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตัวนี้ตั้งเวลานะครับ นะครับ กดปุ๊บ ตั้งเวลามันก็จะขึ้นแดงๆกระพริบอย่างนี้นะครับ นะครับ มันกระพริบอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็กดถ่าย นะครับผม ประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าเกิดสมมติเรา เนี่ยมันจะขึ้นฟิล์มบอกว่าถ่ายไปแล้วห้ารูปใช่ไหมครับ อะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเราก็จะกรอฟิล์มกลับ เราก็กดตรงนี้กรอฟิล์มกลับ นะครับ นะฮะ ก็กรอฟิล์มกลับง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็จะหมุนกลับให้เรื่อยนะ นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาถอดฟิล์มออกมานะครับผม นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการถ่ายรูปที่เป็น half frame ใช่ไหมครับ ให้เราเนี่ยตรงนี้นะครับ ให้เราดันนี้เข้าไปด้านขวา ดันเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้ปิดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ นะครับ ปิดแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ใส่ ฟิล์มเข้าไปนะครับ ฟิล์มเข้าไปนะฮะ อย่างนี้นะครับ ใส่ไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็พาดมาฝั่งนี้นะครับผม นะครับ โอเค เนี่ย ให้มันลงหนามเตยแบบด้านบนนะครับ แล้วก็ปิดฝา เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเป็นแบบ half frame เนี่ย มันจะมีข้างบนตรงนี้เขียนว่าคูณสองอยู่ แสดงว่าฟิล์มเนี่ยมันมันถ่ายแบบ half frame คือการเขียนว่าคูณสองไหมครับ เราก็เปิดถ่ายได้เลยปกตินะครับผม กล้องนี้ไม่ต้องไม่ต้องตั้งค่าใดทั้งสิ้นนะครับ เมื่อถ่ายเสร็จมันจะกรอกลับเองโดยอัตโนมัตินะครับเนี่ย แฟลชเฟิร์ติดทุกอย่างปกติดีไหมครับถ่ายไปสามรูปใช่ไหมครับ เนี่ยแค่เนี้ยนะครับง่ายๆเลยนะครับ ก็ถ่ายไปถึงเนี่ยเจ็ดสิบสองรูปเลยครับผม ยาวๆเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเอาฟิล์มออกก็แค่ เหมือนเดิมครับ กล้องมันจะกรอกลับให้แต่นี่ผมจะเอาออกให้ดูก่อนนะครับผม นะครับ นะครับ เห็นไหมก็สภาพโดยรวมก็ยังถือว่าสวยๆอยู่เลยนะครับ กล้องเนี่ยนะฮะ มีสายคล้องมือคล้องมือเรียบร้อยนะครับ นี่เรียบร้อยพอเขา กอเสร็จแล้วก็เอาถอด film ส่งไปล้างได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับว่าเราต้องก่อนเราจะใส่ film ให้เราดูก่อนนะครับ ว่าเราจะถ่ายเป็นแบบเฟรมปกติหรือเป็นเฟรมแบบ half frame ให้เราก็เลือกตรงปุ่มสีเหลืองนี้เอาแค่นี้เองนะครับผมซึ่งมันก็ออกแบบมา ที่ดีมากๆนะครับ เหมาะกับกล้องเหมาะกับในยุคนี้ที่ film แพงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับผมและตัวนี้ผม test film แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสเปคกับรูปตัวอย่างจากกล้องตัวนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ขอบคุณมากเลยครับ
ของกล้องเจ้าตัวนี้กันเจ้าเจ้าตัว Canon Autoboy Tele หก กันนะครับ ว่าสเปคเป็นไงนะมั่งนะครับ ก็ใช้เอ่อ film สามสิบห้า มิลปกตินะครับผมแล้วก็เลนส์เนี่ยนะครับก็จะเป็น สังเกตไหมครับว่าจะมี wide กับ tele wide ก็คือระยะที่เราปรับเป็นตรงกลางตรงสวิตช์นะครับว่า สามสิบห้า มิล f สามจุดห้า นะครับสาม element ที่สามกรุ๊ปนะครับผม ใน half frame เนี่ยมันจะกลายเป็นเอ่อประมาณระยะ ห้าสิบ มิล f สามจุดห้า นะครับผม แล้วก็ tele เนี่ยนะครับ จะเป็นระยะ อันนี้สำหรับเราใช้บน full frame นะ จะเป็นระยะ หกสิบ มิล f ห้าจุดหก นะครับ หก element ใน หก กรุ๊ปก็คือจะมีเลนส์มีเลนส์อีก ตัวหนึ่งเข้ามาเหมือนกับมาซ้อนให้มันแบบเอ่อเป็นภาพที่มันแบบเป็น tele ขึ้นมานะครับ แต่ใน half frame format นะครับ เราก็จะกลายเป็น แปดสิบห้า มิล f ห้าจุดหก ก็เหมือนกับว่าเราเอาไปถ่าย ถ่ายบุคคลแบบเลนส์ระยะ ห้าสิบ แปดสิบห้า มิล แต่ f ห้าจุดหก นะครับผม โอเคเนาะนะครับ แล้วก็ มันจะมีพวกเออจริงๆ มันจะมีพวก เอ เอฟ Tele Converter แต่แต่ผมไม่เคยเจอเลยนะเป็นอุปกรณ์เสริม ซึ่งผมว่าสมัยก่อนคงคง คนคงไม่ค่อยใช้กันนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับ ระบบเเป็นอินฟราเรดนะครับในการในการใช้วัดระยะ auto focus นะครับ แล้วก็ตัว ระยะในการถ่ายนะครับ ก็ จะใกล้สุดเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก เมตรนะครับ ประมาณนี้หรือประมาณ สองจุดหนึ่ง feet นะครับ ก็ฟุตตัวทีฟุตนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหกสาม เมตร ก็ประมาณเหมือนอารมณ์แบบคนเรานั่งกันตรงข้ามถ่ายได้ค่อนข้างใกล้อยู่ แล้วก็พอถ่ายได้ใกล้ๆสามารถทำละลายหลังได้นะครับผมนะแต่เกิดแต่ถ้าเกิดเป็น ศูนย์จุดสี่ เมตรเนี่ยก็คือใน ในยูใช้แฟลชอะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็ยังงงเหมือนกันนะว่าทำไมใช้แฟลชแล้วมันได้ใกล้ขึ้นนะครับ แต่ก็คือว่าปกติระยะปกติคือ ศูนย์จุดหกสาม เมตรนะครับที่โฟกัสได้ใกล้ที่สุดนะครับผม ก็ film speed เนี่ยนะครับ ไอ เอส โอ ได้ตั้งแต่ ห้าสิบถึงสามพันสองร้อย เลยนะครับ เป็นระบบ ดี เอ็กซ์ Code ในการเอ่อ ในการใช้ในการใช้ตรวจสอบ film เหมือนกับว่าเราใส่ film ไปเนี่ยกล้องมันจะ อ่าน ดี เอ็กซ์ Code ได้ตั้งแต่ ห้าสิบถึงสามพันสองร้อย เลยนะครับผมนะฮะชัตเตอร์ก็ เอ่อ speed shutter เหรอ ดูนิดนึงนะครับอือฮึ speed shutter นั่นน่ะสิผมหาไม่เจอ หรือว่าอยู่หรือว่าผมมองไม่เห็นเองนะครับผม ก็ อืม นั่นน่ะสิผมหา speed shutter ไม่เจอ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็นะครับ สามารถแบบมีโหมดมีโหมดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรโหมดถ่ายถ่าย ถ่ายลากไฟได้นะครับ ได้มากสุดถึงสี่วินะครับ ก็ตัวตัว bulb เนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่มกดอยู่ข้างๆข้างๆปุ่ม สีส้มๆข้างด้านบนที่เก็บที่กดแฟลชนะครับ จะกดลงไปค้างแล้วเวลากดถ่าย มันจะเป็นการเปิดชัตเตอร์ค้างไว้นะครับ ก็เป็นกับว่า เป็นการถ่ายเหมือนเวลาถ่ายกลางคืนใช้ใช้ขาตั้งกล้องกดค้างแล้วกดถ่าย มันจะลาก มันจะลากแบบ เปิดชัตเตอร์นานประมาณได้ถึงสี่วินะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้เนาะนะครับโอเค คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพจากกล้องตัวนี้กันดีกว่านะครับผม ก็ที่ผมที่ผมดูดูไว้นะครับ นี่ก็ในในเพจคนรักกล้องฟิล์มนะครับ Autoboy Tele อันนี้ใช้ Color Plus นะครับ คือถ้าเกิดเราไม่สแกนแยกอะเราสแกนคู่กันมาภาพก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมว่า มันจะแบ่งครึ่งเป็น half frame คือจริงๆ ถ้าเกิดเราถ่ายหมด full frame ปกติภาพมันจะเต็มขอบนี่นะครับ แต่เนี้ยเขาถ่ายเป็นแบบ crop มานะครับ เนี่ยแต่สังเกตสีสันความคมไหมครับว่าค่อนข้างสวยเลยดูดิครับเขาถ่ายคนนี้เขาถ่ายเก่งนะครับดูดิครับเนี่ยถ่ายมาแบบมุมเมมมินิมอลอย่างเงี้ยออกมาสวยเลยนะครับ เนี่ยนะครับออกมาเนี่ยเห็นไหม รายละเอียดค่อนข้างดี คือจริงๆมันเป็นเลนส์ full frame เนี่ยแต่เขา crop ภาพมาภาพที่ได้มันเลยสวยนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหม นะครับเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะเห็นไหมครับ ภาพที่ได้ก็คือแบบสวยเลยนะครับ คนนี้เขาถ่ายค่อนข้างเก่งเลยนะครับ แล้วก็มาดูพิกกี้ฟิล์มนะครับตัวเขาก็เป็นคนหนึ่งที่รีวิวกล้อง compact ไว้เยอะ แล้วก็เออ เขาเรียกว่าอะไรอะทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยอย่างที่เขาบอกเนี่ย full frame ก็จะตรงนี้จะเปิด พอกดไป half frame จะดันสีเหลืองๆตรงนี้เข้ามันจะ crop ภาพออกให้นะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยเขาถ่าย half frame มามันมีการแบ่งเนี่ยสังเกตไหมครับว่าแต่เลนส์มันค่อนข้างคมแล้วก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะเห็นไหมครับ ออกมาค่อนข้างสวยแล้วแล้ว Canon เนี่ยเขาจะแบบ contrast จะไม่หนักมากจะออกแบบนวลๆฟุ้งๆสวย คือเป็น Canon เนี่ยผมเป็นผมว่า compact ถ้าเอาไปถ่าย portrait คนอ่ะคือดีมากนะครับ เขาเอกลักษณ์เขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือนุ่มๆนุ่มๆอย่างเงี้ยนุ่มๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเขาถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีเลยไหมครับ สีสันต่างๆพวกนี้นะครับเนี่ยนะฮะ ออกมาค่อนข้างโอเคเนี่ยก็ตัวเดียวกันใน Autoboy Tele หกนะครับผมก็แล้วก็มาดูต่อไปนะครับ อันนี้ก็มีคนที่เขาถ่ายไว้เหมือนกันนะครับนี่เขาใช้ Agfa Vista สองร้อย นะครับผม นี่เห็นไหมครับ ก็ออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับเห็นไหมรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะครับ ขนาดเป็นเป็น half frame นะแต่เนี่ยคือเขาสแกนคู่ไง แต่ของผมเองที่ผมลงไว้ผมสแกนเดี่ยวมาภาพก็จะ ได้ได้ไฟล์ใหญ่กว่านี้ดีกว่านี้นะครับ แต่บางคนก็ชอบเป็นภาพภาพคู่อย่างนี้นะ เพราะว่าบางคนก็ชอบว่าเออมันบอกมันมีเอกลักษณ์ดีแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะออกมาค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ คนเนี่ยเขาก็จะมีคนที่เขาใช้ไว้นี้คือ Fuji ซี สองร้อย นะครับเขาก็เอามาถ่ายคู่กันไว้อย่างนี้นะครับ half frame เห็นไหมฮะเอามาถ่ายไว้อย่างเงี้ยมันจะได้ภาพแบบอันนี้เขาใส่ย้อนแสงนะครับเนี่ยให้ดูนะครับเนี่ยเขาถ่ายคู่กันอย่างเงี้ยนะครับในมุมเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะครับ สามารถเอามาถ่ายได้นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาถ่ายคนถ่ายก็ถือว่าถ่ายโอเคเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมว่าถ่าย ออกมาแนว portrait เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับผมนะฮะแล้วเดี๋ยวผมให้ดู ให้ดูภาพจากกล้องผมก่อนนะครับ ที่ผมที่ที่ตัวที่ผมลงขายเนี่ยนะครับ อันนี้ผมถ่ายมาแต่ผม crop เป็นภาพเดียวเห็นไหมครับสังเกตว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างครบแล้วความคมเนี่ย ยังคมเลยนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยภาพเพิ่มต่างๆเนี่ยคือเป็นกล้องตัวที่ทำ ทำได้ดีออกมาได้ดีเลยนะครับโฟกัสโฟกัสแม่นนะครับผมเนี่ย นะครับ ก็สวยเลยนะครับสังเกตไหมครับว่าแบบ คือเอาง่ายๆถ้าไม่บอกว่าเป็นเป็น half frame อ่ะผมแล้วสแกนแบบเงี้ยผมแทบแยกไม่ออกเลยนะว่าเป็น half frame นะครับเนี่ยออกมาเห็นไหมเนี่ยคือแบบ มิตรงมิติอะไรภาพเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยออกมาสวยเลยนะครับผม เนี่ยนะครับ ออกมาเนี่ยแฟลชแล้วข้อดีคือแฟลชเขาสวยแฟลชเขาจะถ่ายมาแล้วมันจะเป็นแบบมันไม่วอกอะแฟลชแรงแล้วก็แบบผิวสวยนะครับคือการเนี่ยสังเกตแบบเนี่ยคือเนี่ยแทบไม่รู้เลยว่าเป็นกล้อง half frame ผมบอกเลยเนี่ยความคมความมิติเนี่ยเห็นไหม แกว่นเนี่ยขึ้นขอบเลยไหมครับเนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคมแบบมิติของมิติดีแสงดีนี่แบบแยกไม่ออกเลยนะครับว่าว่าเป็นแบบกล้องแบบ เอ่อ half frame หรือหรือว่าเป็น full frame หรืออะไรเงี้ยคือแบบ ค่อนข้างดีเลยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยสีแดงก็สดใสเลยนะครับเนี่ยสีเขียวก็สวยเลยนะครับก็คือค่อนข้างออกมาทำได้ดีเลยนะครับแยกไม่ออกเลยจริงๆว่าว่าแบบเป็นกล้องที่แบบเป็น half frame นะครับแต่แล้วเกิดขนาด half frame ภาพดีขนาดเนี้ยหรือภาพตามถ้าเกิดเป็น full frame จะสวยขนาดไหนเนี่ยนะครับขนาดผมถ่าย half frame มาแล้วความคมของเลนส์เห็นไหมฮะเห็นรอยขนหมาเลยไหมครับเนี่ยลายขนหมายังเห็นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมลายขนตรงนี้ก็ยังเห็นครบนะครับเนี่ยสีเหลืองสีแดงเก็บได้สดปกติดีเลยนะครับเป็นกล้องตัวที่จริงๆแล้วน่าใช้เลยนะครับนี่นะฮะเนี่ยผมเอาไปถ่ายเล่นมาเมื่อวานนี้นะครับเพื่อจะเอารีบมาเอามาล้างแล้วก็โฟกัสโฟกัสได้ได้ดีเลยนะครับ นี่นะครับเนี่ยความคมของของเนี่ยนะครับเนี่ย เปิดแฟลชก็ผิวสวยเลยไหมครับเนี่ยผิวออกชมพูชมพูด้วยซ้ำนะครับเพราะ Canon มันจะแบบโทนผิวดีนะครับผม นะครับนี่ร้านเพื่อนผมนะที่ผมไปโฮมบูฟิล์มแลบมานะครับผม เนี่ยครับเนี่ยก็คือออกมาค่อนข้างโอเคนะครับแฟลชเฟิร์สสวย นะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปใน Instagram อีกนิดหนึ่งนะครับใน Instagram ก็คือเนี่ยเราเข้ามาดูที่ hashtag นะครับ autoboy tele หก ได้เลยนะครับผม ก็มีคนเขาลงไว้เยอะเลยนะครับว่าเป็นกล้องตัวนึงที่ถ่ายได้ดีมากๆอย่างเงี้ย ก็ถ่ายมาสวยเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับสแกนอย่างนี้ได้เลยนะครับใน จี ภาพลงมันจะภาพจะดีกว่าถ้าเกิดลงผ่านมือถือนะครับผมเพราะมันลงได้แต่ผ่านมือถือเนาะนะครับเนี่ยก็ค่อนข้างมาทำได้ดีนะครับ เนี่ยนะครับเป็นกล้องตัวนึงที่ถ่าย half frame มาได้สวยนะครับแล้วก็เออ film ที่ผมใช้ผมใช้ Color Plus Kodak อ่า Kodak Color ไอ้ Kodak Ultra Max สี่ร้อยไม่ใช่ Color Plus ตัวทีนะครับก็ออกมาทำได้โอเคเลยนะครับเป็นกล้องตัวหนึ่งที่เนี่ยถ่ายกลางคืนก็ออกมาได้ดีแฟลชสวย นะครับแฟลชไม่วอกเกินไปนะครับออกมาทำได้ผมชอบเลยนะ ก็ตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดอะเอา film ไปม้วนเดียวสามสิบหกรูปอะถ่ายได้ถึงเจ็ดสิบสองรูปอะคือม้วนเดียวนี่ได้ทั้งทริปนะครับ แล้วแล้วแบบเพลินๆเลยนะครับแล้วกล้องมันไว้ใจได้นะครับผม ค่อนข้างไว้ใจได้เลยเนี่ยนะครับเนี่ยออกมาค่อนข้างสวยเลยเยอะแยะมากมายเลยครับดูให้ดู นะครับเนี่ยนะครับก็ใครอยากดูรูปเพิ่มเติมก็เข้ามาที่นี่ได้ครับได้ครับ Canon Autoboy Tele หก นะครับประมาณนี้เนาะ ยังไงใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เพจฟิล์ม Camera Addict ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ